สวัสดีครับ ตอนบ่ายๆครับ <coughs> ลมมาอีกแล้ว <laughs> อากาศหนาวอีกแล้วครับ <laughs> เพิ่งอุ่นขึ้นมาได้วันเดียวนะผมก็เสียงเสียงไม่มีแล้วครับ เป็นหวัดแห้งครับ แพ้อากาศนะครับ ก็ ทุกท่านก็รักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับ นี่อากาศหนาวเหน็บอย่างนี้นะครับ เป็นไข้ได้ป่วยได้ง่าย ๆนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอมีด เล็กๆน่ารักน่ารักสักเล่มนะครับ มีดพกเล็กครับ เป็นทรงโบวี่นะครับ ทรงโบวี่ ดูรูปลักษณ์ภายนอกครับ ครับ เล็กๆครับ น้ำหนักเบานะครับ ประมาณ สองขีดครึ่งนะครับ ฝักเป็นไข่เด็กครับ ไข่เด็กสีดำนะครับ ตอกย้ำด้วยหมุดตาไก่นะครับ แล้วก็ มีคลิปล็อกเข็มขัด นะครับ มาดูรูปร่างภายในกันนะครับ ฝักแน่นนะครับ ทำจาก เหล็ก เยอรมันต้านสนิมนะครับ สี่สามศูนย์สี่ นะครับ ไม่ขึ้นสนิมครับ สเปคมีดนะครับ สเปคมีดก็ ใบยาว สี่นิ้ว หกหุน นะครับ เกือบห้านิ้วครับ ความกว้างกว้างสุดอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่หนึ่งนิ้วสองหุน นะครับ ใบขัด เงากระจก นะครับ แล้วก็ทิ้งผิวไฟเอาไว้ด้านโคนตรงนี้นะครับ ด้านสันเป็นคมหลอกครับตรงนี้นะครับ คมหลอก ครับ คมหลอก กาดทองเหลืองนะครับ สันสามมิลนะครับ กาดทองเหลือง เห็นไหมฮะ แล้วก็มาขั้นด้วยสแตนเลสนะครับ ด้ามเป็น พยุงลงแล็ก เงาแวบ ปิดท้ายด้วย ทองเหลืองครับ ท้ายด้วยทองเหลือง มี หมุดทองเหลือง กันคลอนหนึ่งจุดนะครับกันหลุดนะครับหนึ่งจุดนะครับ ทรงแบบนี้ครับ เป็นเหล็ก ต้านสนิมนะครับ เหล็กต้านสนิม เรามาดูความคมนะครับ ว่าเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะครับ เขาจะ คมไหมนะครับ สำหรับการหั่นปาดเฉือนนี่ สุดยอดครับ โค้งได้ไหม โค้งนะครับ S ได้ครับ S อีกที ได้ครับ ได้ครับ คมประมาณนี้นะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อดีเขาคือไม่ขึ้นสนิมครับ รักษาง่ายครับ เวลาใช้งานแล้วก็ผ้าเช็ดนะครับ ก็สวมเข้าใน ซอง ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้แล้วนะครับ สนใจทักเข้ามานะครับทักไลน์เข้ามาเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ดครับ ไลน์ เบอร์โทรก็เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ดครับผม คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ